สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูอ้อมเนี่ยจะมาทบทวนมาตราแม่กอกานะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ เรามาทบทวนเรื่องมาตราแม่กอกากันก่อนนะคะ มาตราแม่กอกาคืออะไร มาตราแม่กอกา ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะคำว่ากาใช่ไหม กา กอ อา กากอไก่บวกสระอาลงท้ายด้วยสระใช่ไหม กา ลงท้ายด้วยสระแสดงว่าเป็นมาตราตัวสะกดแม่มาตราแม่กอกาใช่ไหมลงท้ายด้วยสระนะคะ แล้วถ้าครูอ้อมเปลี่ยนคำล่ะไม่เอาคำว่ากา ครูอ้อมเปลี่ยน เอาเป็นคำว่าหมาดีกว่า หอ มอ หอ มอ อา หมา หมาก็ลงท้ายด้วยสระอาเหมือนกันเห็นไหมคำไหนลงท้ายด้วยสระให้เราตอบทันทีเลยว่าแม่กอกานะคะ แม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดลงท้ายด้วยสระนะคะ แล้วคำนี้ล่ะครูอ้อมคำนี้ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอานะ เป็นแม่กอกาหรือเปล่านะคะ คำนี้ หอ มอ อู หมู หมูไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาแล้วเป็นแม่อะไรอ่ะไม่ใช่แม่กอกาหรือเปล่าถ้าลงท้ายด้วยสระนะคะ คือไม่มีตัวสะกดด้านหลังก็คือเป็นแม่กอกาหมดเลย ถึงจะลงท้ายด้วยสระอิสระอีสระอู เห็นไหมคะ หอมออู หมู ก็ลงท้ายด้วยสระอู แบบนี้ก็เป็นมาตราแม่กอกานะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กงง่าย ๆเลยก็คือ มีงองูเป็นตัวสะกดนะมีงองูเป็นตัวสะกด มีงองูคำใดมีงองูอยู่ด้านหลังให้ตอบเลยแม่กงคำใดมีงองูข้างหลังแม่กงนะคะ โอเค ยกตัวอย่างนะ เรามายกตัวอย่างคำนี้กันดีกว่า เดี๋ยวครูอ้อมทำท่าให้นักเรียนใบ้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไร ครูทายนะคะ ว่าจะต้องมีคนตอบถูกแน่นอนเลย ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแบบนี้คงไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่หมาแน่นอนก็คือ ลิงใช่ไหมคะ ลิงนะคะ ลิง เรามาดูลิงลอลิงสระอี แล้วก็งองูนะคะลออีงอลิงเห็นไหม ลงท้ายด้วยงองู อยู่ข้างหลังเป็นแม่กงงองูอยู่ข้างหลังเป็นแม่กงงองูอยู่ข้างหลังเป็นแม่กงโอเค วิธีจำนะงองูอยู่ด้านหลังคือมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ เดี๋ยวเรามาไปคำอื่นกันก่อนนะ มาดูคำอื่นบ้างนะคำนี้ง่ายนักเรียนตอบได้ลิงเอ้างองูไงงองูอยู่ข้างหลังเป็นแม่กงงองูอยู่ข้างหลังเป็นแม่กงโอเค ต่อไปถ้านักเรียนจำไม่ได้สมมตินักเรียนเจอคำอื่นนะคะคำว่าอะไรดี คำว่า ลางลางคำว่าลาง ลางสังหรณ์อะไรแบบนี้นะคะลาง ลงท้ายด้วยงองูแต่นักเรียนจำไม่ได้เอ๊ะงองูครูอ้อมบอกว่าแม่อะไรนะงองูแม่งองูแม่อะไรนะให้นักเรียนเติมกอไก่เข้าไปข้างหน้ามัน นักเรียนปิดตัวข้างหน้ามันนะเสร็จแล้วนักเรียนเติมนักเรียนลองเขียนแยกก็ได้ งองูเติมกอไก่ครูอ้อมบอกให้เติมกอไก่เข้าไปข้างหน้าอุ้ยครูอ้อมบอกให้เติมกอไก่เข้าไปก็คือ ได้คำว่า กอโองอกงเห็นไหมก็คือแม่กงถ้านักเรียนนึกไม่ออกว่าเอ๊ะตัวนี้แม่อะไรนะครูอ้อมบอกจำไม่ได้แล้วมีงองูให้นักเรียนเติมกอไก่เข้าไปเลย นักเรียนก็จะได้แล้วนักเรียนลองสะกด กอโองอกงก็คือแม่กงถ้าข้างหลังลงท้ายด้วยงองูคือแม่กงลงท้ายด้วยงองูคือแม่กงเติมกอไก่เข้าไปกอโองอกงถ้าข้างหลังไม่มีตัวสะกด ลบงองูออกลออาลาคำว่าลา คำว่าลาลออาลาลงท้ายด้วยสระอาเป็น แม่กอกาลาสระอาแม่กอกานั่นเองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำอื่นกันบ้างนะ ยกตัวอย่างหลายๆคำนะคะนักเรียนเนี่ยจะได้จำได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำอื่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยเป็นฝ่ายตอบบ้างนะ เอาเป็นคำว่า ก้างนะคะก้าง ก้างเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรเอ่ยก้าง กออางอกางไม้โทก้างลงท้ายด้วยงองูครูอ้อมบอกว่าอะไรจำไม่ได้งองูแม่อะไรให้เติมกอไก่เข้าไปข้างหน้าปึ๊บ แล้วสะกด กอโองอกง ลงท้ายด้วยงองูเป็นมาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเองนะคะให้ดูที่ตัวสะกดนะตัวสะกดคืออะไรมีคนสงสัยตัวสะกดคืออะไรครับครูอ้อมนะคะตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังสุด นักเรียนสังเกตคำที่อยู่ด้านหลังสุดเลย เอาเป็นคำว่าหมีนะคะหมี หอมออีหมีคำนี้มีตัวสะกดไหมคะ บางคนอาจจะสงสัยนี่ไงตัวสะกดมอม้าอยู่ข้างหลังใช่หรือเปล่า พยัญชนะต้นคือหอหีบตามมาด้วยมอม้าเห็นไหมตัวสะกดจะต้องอยู่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นคำที่มีตัวสะกดสมมุตินะจะต้องอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ อาจจะเป็นคำว่าสมมุติตัวนี้เป็นนอนหนูนะหอนออีบอหนีบแบบนี้นะคะ ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลัง แต่คำนี้มันเป็นคำอะไรคะ อักษรนำอักษรตามใช่ไหมหอมออีหมี หอนำมอนะคะ หอมออีหมี ลงท้ายด้วยสระอีคำนี้เป็นมาตราแม่กอกา ไม่มีสระคือ ไม่มีตัวสะกดคือแม่กอกานะคะ แม่กอกาจะลงท้ายด้วยสระอยู่เสมอ ส่วนมาตราแม่กง มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ แม่กง มันก็บอกอยู่แล้วกออกงอกง ลงท้ายด้วยงองู แม่กง ลงท้ายด้วยงองู แม่กง ลงท้ายด้วยงองู โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเกมดีกว่า แล้วเราทดสอบนะว่าเราเนี่ยเข้าใจมาตราตัวสะกดแม่กงแค่ไหนนะคะ ครูอ้อมเนี่ยมีเป็นไพ่นะ แต่ไม่ใช่ไพ่ที่ผิดกฎหมายค่ะ เดี๋ยวตำรวจมาจับครูอ้อมนะ ไม่ใช่นะคะ เป็นไพ่เกม Free Fire เป็นตัวละครเกม Free Fire นะคะ ที่นักเรียนเนี่ยชอบเล่นมากเลยนะคะ ชอบเล่นมากเลยนะ โอเค ครูมีทั้งหมด 18 แผ่นป้ายนะ เดี๋ยวครูให้ดูนะคะ มีแบบนี้นะ มีตัวเลขแบบนี้นะคะ ข้างหลังแผ่นป้ายของครูอ้อมเนี่ยจะมีนะกติกาแล้วก็คำอยู่นะ โดยครูอ้อมเนี่ยจดคำสั่งมาแล้วนะคะ แต่ละหลังแผ่นป้ายจะมีคำแล้วก็ จะให้นักเรียนเนี่ย ทายนะคะว่าครูอ้อมเนี่ย ทำท่าเป็นตัวอะไรและให้นักเรียนทายว่าตัวนั้นเนี่ยคือตัวอะไรอาจจะเป็นสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเดี๋ยวครูอ้อมจะสับไพ่นะคะ ถ้าหยุดที่ตัวไหนครูอ้อมก็จะโชว์ให้ดูนะว่าได้ไพ่ตัวอะไรนะคะ ตัวละครอะไรครูอ้อมทายว่านักเรียนจะต้องตอบได้แน่เลยว่าตัวนี้คือตัวละครอะไรใน Free Fire ใช่ไหมแต่นักเรียนก็ต้องตอบได้เหมือนกันนะคะว่าครูอ้อมใบ้เป็นตัวอะไรนะ และคำที่ครูอ้อมใบ้จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ให้นักเรียนจดคำนั้นลงในสมุดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะคำแรกนะ เดี๋ยวครูอ้อมไม่ดูนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมบอกหยุดแล้วครูอ้อมจะหยุดสับไพ่แล้วจะหยิบไพ่ใบแรกออกมานะ หยุด อ้าว ครูอ้อมได้ตัวนี้ โอ้โห เด็กๆชอบเลยตัวนี้คือตัวละครหมายเลข10นะคะ ตัวละครของอโลกนั่นเองอโลกนะคะ หมายเลข10นะ ได้คำว่า หลายคนอาจจะทายผิดใช่หรือเปล่าไม่รู้แปลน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 ตัวใหญ่ๆแปลนแปลนตัวอะไรเอ่ยทายแล้วเขียนลงในสมุดเลยแปลนแปลนแปลน เฉลยนะคะ ตัวเมื่อกี้นะแปลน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 ก็คือช้างนั่นเองนะคะ ช้างสะกดยังไง ไหนลองสะกดให้ครูฟังสิคะชอช้างใช่ไหมชอ อา งอช้างไม้โท ช้างนี่ช้างนะคะ สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กงนะ มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ลงท้ายด้วยงองู แต่ถ้าครูอ้อมนะคะ ตัด งองูออกล่ะ เป็นชออาชา ไม้โทช้า ลงท้ายด้วยสระอาเป็นมาตราแม่กอกา ลงท้ายด้วยสระเป็นมาตราแม่กอกา ลงท้ายด้วยสระเป็นมาตราแม่กอกา ลงท้ายด้วยงองูเป็นมาตราแม่กง ลงท้ายด้วยงองูเป็นมาตราแม่กง โอเคนะ ถ้าลงท้ายด้วยสระอาเป็นมาตราแม่กอกา ถ้าลงท้ายด้วยงองูเป็นมาตราแม่กงจำไม่ได้ทำยังไงจำไม่ได้เติมกอไก่เข้าไปข้างหน้า เติมกอไก่เป็นกอโองอกงเป็นแม่กงนั่นเองโอเค วันนี้นะถ้าใครไม่ทบทวนให้ดูคลิปหลายๆ ครั้งนะคะนักเรียน วันนี้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กงจบลงแล้วคลิปยาวมากแล้วบางคนหลับแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ้าวครูอ้อมยังมีไพ่ Free Fire เหลือเพียบเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปหน้า EP หน้า เป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้นะมาตราตัวสะกดแม่กลม มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ แม่กงลงท้ายด้วยงองู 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 แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ลงท้ายด้วยสระ แม่กอกาลงท้ายด้วยสระ แม่กอกาลงท้ายด้วยสระ ถ้าข้างหลังเป็นสระเป็นแม่กอกาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสระอะสระอาสระอีสระอีทุกสระเลย เป็นแม่กอกานะคะ แต่ถ้าลงท้ายด้วยงองูให้เป็นแม่กง ลงท้ายด้วยงองู แม่กง ลงท้ายด้วยงองู แม่กง ลงท้ายด้วยสระแม่กอกานะคะ โอเค ทบทวนกันมามากแล้วบางคนงงแล้วนะคะ ครูอ้อมพูดย้ำบ่อยเกินนะ ทุกคนจะได้ชินนะคะ เข้าไปในหูเอาไปนอนละเมอหลอนเลยคืนนี้ละเมอเลย อะไรนะแม่กงงองู แม่กงงองูสระอาเป็นแม่กอกาสระเป็นแม่กอกาแบบนี้บางคนละเมอเลยนะคะ โอเค ทุกคนจะได้ซึมซับเข้าไปในหูเข้าไปเลยนะ ทุกคนจะได้จำได้นะคะ เวลานักเรียนเนี่ยทำข้อสอบหรือว่าเรียนแล้วคิดไม่ออกจะได้ นึกเสียงแว่วเสียงครูอ้อมขึ้นมาได้ทันทีเลย โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูอ้อมเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ EP หน้าในมาตราตัวสะกดแม่ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ